ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 10 เมษายน 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยนะฮะเย็นนี้กันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับวันนี้ จะหัวเราะหรือร้องไห้ดีกับโทษแบนของโค้ชปาร์คฮังซอ โดยเวียดนามนะครับสื่อเวียดนามรายงานมาว่าตรันงอกตรวนรองประธานสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามหรือว่า VFF นะฮะออกมายืนยันมาว่าปาร์คฮังซอขุนซือชาวเกาหลีใต้จะไม่ถูกแบนในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือรายการ AFF Suzuki Cup 2020 ที่จัดการแข่งขันขึ้นปลายปีนี้ตามกำหนดการเดิมโดยรองประธาน VFF รายงานมาว่าแม้ว่ารายการนี้จะไม่อยู่ในระบบการแข่งขันของ FIFA และ AFC แต่ AFF Suzuki Cup 2020 นั้นก็ยังคงเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทางการ ดังนั้นการแข่งขันรายการนี้ไม่สามารถนับเป็นจำนวนแมตช์การลงโทษของปาร์คฮังซอได้ ซึ่งการที่ถูกสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับหรือว่า AFC ลงโทษ 4 นัด ห้ามปาร์คฮังซอคุมทีมข้างสนาม เกิดจากก่อนหน้านี้ในรอบชิงชนะเลิศซีเกม 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์โค้ชได้รับใบแดงนะครับหลังต่อว่าผู้ตัดสิน ซึ่งการระบาดของไวรัสโควิด -19 นั้นทำให้การแข่งขันรายการระดับชาติช่วงฟีฟ่าเดย์ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด แฟนบอลเวียดนามหลายคนเป็นกังวลว่าปาร์คฮังซอจะไม่สามารถลดโทษแบนได้ก่อนจะเจอศึกใหญ่นะฮะก็คือ AFF Suzuki Cup 2020 แต่อย่างไรก็ตาม AFC ไม่ได้ใช้มาตรการการลงโทษในรายการชิงแชมป์อาเซียน จึงเป็นข่าวดีสำหรับโค้ชชาวเกาหลีใต้และทีมชาติเวียดนามเลยทีเดียว ในส่วนของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือรายการ AFF Suzuki Cup 2020 ที่จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนั้น หากกรณีที่ปาร์คฮังซอไม่ถูกแบนตามเดิม 4 เกม ในรายการนี้จะส่งผลกระทบในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย โดยตรงนะฮะ เมื่อฟีฟ่าและก็ AFC กำหนดโปรแกรมการแข่งขันออกมาใหม่สำหรับฟุตบอลรายการนี้จัดมาทั้งหมด 12 ครั้ง ไทยคว้าแชมป์มากที่สุด 5 สมัย สิงคโปร์ 4 สมัย เวียดนาม 2 สมัย และมาเลเซียอีก 1 สมัยครับ เป็นแต่ว่างานนี้โค้ชปาร์คฮังซอนะฮะก็ยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียว เพราะว่าตัวเขาจะได้คุมทีมอยู่ข้างสนามไปลุยศึก AFF Suzuki Cup 2020 ที่มีแว่วว่าประเทศไทยของเรานะฮะจะส่งชุดทีมช้างศึกพลังหนุ่มของเราไปลุยกับเขาแทนชุดใหญ่นะฮะก็ต้องรอดูกันว่าจะสามารถขับเคี่ยวกันสูสีไหมต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับในช่วงสิ้นปีนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ธีรศิลป์จับคู่จองแตแซติวเข้มจบสกอร์ก่อนจะพักซ้อมยาว โดยความเคลื่อนไหวของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับกองหน้าทีมชาติไทยของสโมสรชิมิสึเอสเพาในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่น ซึ่งยังคงมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องกับเพื่อนร่วมทีมตามปกติที่สนามซ้อมมิโอกราวของสโมสร โดยล่าสุดทางปีเตอร์จครามอฟสกี้นะกุนซือใหญ่ของทางชิมิสุเอสเพา วัย 21 ปีคนนี้ก็ได้จัดโปรแกรมติวเข้มการประสานงานในแนวรุกและก็จบสกอร์ด้วยการยิงประตูให้กับเจ้าหมุยธีรศิลป์แดงดาในการฝึกซ้อมประจำวัน โดยการฝึกซ้อมนั้นเป็นการเล่น small side game ได้ให้ทางธีรศิลป์จับคู่กับทางจองแตแส่กองหน้าจอมเก๋าของทีมชาวเกาหลีเหนือช่วยการประสานงานในการยิงประตูโดยมีฝั่งตรงข้ามคอยสกัดบอลซึ่งการซ้อมทั้งสองคนนะฮะถือว่าประสานงานกันได้เป็นอย่างดีในการจ่ายบอลให้กันเข้าไปยิงประตูได้สำเร็จและในการทำทางนะฮะดึงพื้นที่เพื่อให้เปิดช่องให้กับเพื่อนได้ยิงประตูได้ ทั้งนี้สโมสรชิมิสุเอสเพานั้นจะมีการหยุดโปรแกรมการฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนนี้ถึงวันที่ 28 เมษายนเพื่อเป็นการร่วมโครงการของเจลีกที่ต้องการรณรงค์ในการหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ของประเทศญี่ปุ่นครับเป็นว่างานนี้ก็เริ่มหาแท็กติกเริ่มหาแผนในการยิงนะครับคู่กันนะครับของเจ้าหมุยกับคู่กันของเขาก็คือ จองแตเซคนนั้นนั่นเองครับต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าเก๋ากับเก๋าสองคนนี้จะสามารถยิงได้ประตูถล่มทลายไหมอย่างที่บอสชครามอฟสกี้ได้มองเอาไว้ไหมต้องรอดูกันต่อไปครับในอนาคต เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เจนรบสำเภาดีหอกอันตรายที่หลายคนนั้นลืมไปแล้ว โดยชื่อของเจนรบสำเภาดีนะครับแฟนบอลเมืองไทยที่ใครๆก็ต้องรู้จักเพราะหากย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วเจนรบคือหนึ่งในกองหน้าที่ถูกจับตามองว่าเป็นอนาคตของทีมชาติไทย ทั้งเสร็จสิ้นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ประเทศกาตาร์เมื่อปี 2016 นะครับ ด้วยเหตุผลที่เจนรบแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งความเร็วในการต่อกรแบบข้ามรุ่นกับทีมระดับท็อปของเอเชียก่อนจะถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในขณะนั้นแถมยังคอยเป็นผู้นำทีมนะฮะและก็คอยกระตุ้นน้องๆอยู่เสมอในยามได้ลงสนามได้เป็นอย่างดี ถ้าหากมองย้อนกลับไปในอดีตเจนรบถือว่าเป็นกองหน้าดาวรุ่งของวงการฟุตบอลเมืองไทยเลยก็ว่าได้โดยเจนรบคือผู้เล่นที่แฟนบอลชาวไทยต่างชื่นชมในความสามารถเป็นอย่างมาก โดยเจ้าเจนรบนะฮะเกิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่จังหวัดสุรินทร์เริ่มต้นเล่นฟุตบอลตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะตามภาษาของเด็กบ้านนอกที่เล่นกันอย่างสนุกสนานก่อนที่เจนรบจะกลายมาเป็นนักกีฬาโรงเรียนตามลำดับกระทั่งจุดเปลี่ยนในเส้นทางลูกหนังของเขาก็คือการได้เข้าร่วมทีมเยาวชนของ BC เทโรศาสนะหรือว่าปัจจุบันใช้ชื่อว่าโปลิสเทโร FC ที่อุดมไปด้วยแข้งนักเตะดาวรุ่งนะฮะมากมายของเมืองไทยที่มีความสามารถมากมายนั่นเอง และจากความมุ่งมั่นของเจนรบนะฮะสุดท้ายก็สามารถเบียดขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ได้สำเร็จในฤดูกาล 2012 ก่อนจะถูกปล่อยไปให้กับ R-Back BEC เทโรยืมตัวใช้งานและให้ BBC นะฮะเทโรยืมตัวต่อไปใช้งานในปี 2013 อีกด้วย ทว่าสิ่งที่สร้างชื่อให้กับเจนรบอย่างมากเลยก็คือการติดทีมชาติไทยนะฮะในยุคใหม่ตั้งแต่ชุดรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีและชุดรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่เจนรบสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งด้วยลีลาการเล่นนั้นเป็นประเทศที่แบบศูนย์หน้าลากเลื้อยและปิดบัญชีด้วยการยิงลูกที่เฉียบคมเป็นอย่างมากและก็ฉลาดสุดๆเลยนะฮะ โดยในปี 2018 ยอดทีมแห่งไทยลีกกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นได้ทำการกระชากตัวเจนรบมาจาก BEC เทโรศาสนาทันที เพราะด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของเขา แถมมีดีกรีเป็นถึงกัปตันทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนั่นเอง และหัวหอกทีมชาติไทยนะฮะรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีคนนี้ก็ไม่ได้ทำให้สาวกกิเลนผยองผิดหวัง หลังจากที่เจนรบกลายเป็นแข้งไทยคนที่ 3 ในรอบทศวรรษที่ยิงแฮตทริกได้สำเร็จ ตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลในลีกสูงสุดของเมืองไทยได้สำเร็จนั่นเอง โดยเกมฟุตบอลไทยลีกนะฮะ1ซีซั่น 2018 เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ เจนรบถูกลงมาเป็นตัวสำรองในเกมที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นคัมแบ็กกลับมาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดไป 3-2 ที่บ้านของแข้งเทพ ก่อนที่เจ้าเจนจะทำการซัลโวรัว 3 เม็ดพากิเลนผยองเก็บ 3 แต้มแบบสุดเซอร์ไพรส์ในครั้งนั้น หากนับตั้งแต่ปี 2007 เป็นต้นมาจนถึงปี 2018 นะครับ 11 ฤดูกาลของเมืองไทย มีนักเตะไทยแค่ 3 คนเท่านั้น ที่ยิงแฮตทริกได้ประกอบไปด้วยสมปองสอรบจากจุฬายูไนเต็ดยิงได้ในเกมชนะการไฟฟ้าภูมิภาคไป 3-1 นั่นเองครับ ส่วนคนต่อมาก็ได้แก่ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่ยิงได้ในฤดูกาล 2017 เกมที่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั้นบอมซูเปอร์พาวเวอร์ไป 4-0 ก่อนที่เจนรบจะมายิงแฮตทริกได้เป็นคนที่ 3 ของนักเตะไทยในลีกสูงสุดของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง กระทั่งในปี 2019 ทีมแกร่งแห่งย่านคลองเตย สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ได้คว้าเจ้าเจนที่ถูกตราด FC ยืมตัวไปใช้งานในช่วงเล็กแรกนะฮะ แถมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม หลังลงสนามให้กับช้างขาวเจ้าเกาะ 12 นัดยิงไป 3 ประตู และอีก 3 แอสซิสต์ก่อนจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแพสเตเดียมในช่วงเล็กที่ 2 การเดินทางของหัวหอกวัย 44 ปีคนนี้กับสโมสรการท่าเรือ FC ที่เป็นความท้าทายครั้งใหม่ของเจ้าเจน เขาได้กลับมาอยู่ในทีมอีกใหญ่อีกครั้งนะฮะ แม้จะยังไม่มีโอกาสลงสนามได้บ่อยครั้งนักก็ตาม แต่หากว่าในฤดูกาล 2020 เจ้าเจนสามารถโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่น เมื่อมีโอกาสตำแหน่งตัวจริงในถิ่นคลองเตยของกองหน้าจิตอาสารายนี้ คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมของเขา อีกอย่างนอกเหนือจากต้นสังกัดแล้วนะฮะอนาคตกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของเจ้าเจน ที่ยังไม่เคยติดทัพคงจะเข้าใกล้เป้าหมายเป็นแน่แท้ หากเจ้าตัวมุ่งมั่นเต็มที่บนเวทีลูกหนังตลอดชีวิตการค้าแข้งของเขา เพราะด้วยวัย 24 ปีต้องบอกเลยว่าอนาคตของเขายังอีกยาวไกล นี่ก็เป็นการพูดถึงเจ้าเจนนะครับผมเจนรบสะเพาดีคนนี้นั่นเองครับที่มีโอกาสที่จะเฉิดฉายในทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ เพราะว่าตัวเขารักในการเล่นฟุตบอล และเขาก็ไม่ธรรมดานะฮะไม่ต่างกับสุพนัทเหมือนตา หรือสุภชัยใจเด็ดนั่นเองครับ ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ ว่าเขาจะมีโอกาสช่วยทีมชาติไทย ชุดพลังศึกนั้นลุยศึก AFF Suzuki Cup 2020 นี้ได้ไหมนะฮะ ต้องรอรุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชลบุรียังไม่ลดเงินเดือนแต่อนาคตไม่แน่นะครับ ฉลามชลชลบุรี FC ทีมดังแข่งภาคตะวันออกนะฮะต้นตำรับลูกหนังอาชีพโดยเฉพาะการบริหารงานจัดการรวมถึงแฟนบอลที่มีรูปธรรมชัดเจนในการเชียร์ทีมบ้านเกิดของเขาเจ้าของแชมป์ไทยลีก1สมัยในไทยลีกครั้งที่ 11 เมื่อปี 2550 เป็นหนึ่งในทีมที่ยังไม่มีนโยบายการปรับลดเงินเดือนบุคลากรในทีมทั้งนักเตะทีมงานสตาฟโค้ช เจ้าที่ทีมภาคส่วนในช่วงนี้แม้ว่าจะได้รับกระทบจากโควิด -19 ที่ทีมไม่สามารถลงแข่งขันได้ในช่วงนี้ประกาศชัดเจนเลยนะฮะในเดือนเมษายนนี้บุคลากรทั้งหมดในทีมยังคงได้รับเงินเดือนเต็ม 100% จากที่เคยได้รับจากสโมสรแต่กับอนาคตต้องบอกว่าไม่แน่ครับ โดยล่าสุดนะฮะบิ๊กจีธีรศักดิ์โจมทองผอ.สโมสรและก็ผอ.ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทีมได้ออกมายืนยันมาว่าขณะนี้ผู้บริหารทีมชลบุรียังไม่มีนโยบายที่จะลดเงินเดือนทีมงานทั้งหมดในทีมในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งทุกคนนั้นยังได้รับเต็มจำนวนอยู่แต่ว่าอนาคตก็ต้องบอกว่าไม่แน่ครับโดยทีมงานการบริหารจะต้องมาหารือร่วมกันกันอีกครั้งเพื่อพิจารณาจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะตัวแปรเรื่องของห้วงเวลานะฮะที่จะสามารถกลับมาซ้อมภาคสนามรวมถึงการแข่งขันจะสามารถกลับมาแข่งขันได้อีกหรือไม่ หากยังกินระยะเวลายาวนานนะครับไปอีกหลายเดือนตราบใดที่สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 นั้นยังไม่คลี่คลายอาจต้องเรียกนักเตะนะฮะมาพูดคุยเรื่องการปรับลดเงินเดือนก็เป็นได้ซึ่งขณะนี้ทีมก็เริ่มขาดสภาพคล่องเรื่องของเม็ดเงินทำทีมแล้วเพราะตราบใดที่ไม่มีการแข่งขันสปอนเซอร์ก็จะไม่จ่ายเงินให้นั่นเองครับเป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าทางชลบุรี FC นั้นจะลดเงินเดือนในครั้งต่อไปของนักเตะไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 10 เมษายน 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ